สถานที่ตรงนี้สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ตรงนี้เป็นสถานที่โบราณและศักดิ์สิทธิ์มากๆไม่มีที่อื่นศักดิ์สิทธิ์เท่านี้ นะส่วนอินโดนีเซียก็เหมือนกันลูก คล้ายคลึงกันครับแต่อินโดนีเซียนั้น เดี๋ยวปู่จะเล่าให้ฟังทีหลัง นะ <coughs> หลวงปู่ก็ไปสักการะ อ่าพระพุทโธมานะครับแต่ในวันนี้เรามาถ่ายทำที่นี่เพื่อจะได้รู้ว่าของจริงประหลอดมันมีจริงไหม มันมีกันทั่วโลกอยู่ในน้ำคำ นะและสังสีศักดิ์สิทธิ์ที่นี่ มันศักดิ์สิทธิ์กว่าอยู่ที่นี่มันเป็นพันปีเป็นร้อยปีเป็นพันปีอยู่ที่นี่ลูก นะไม่มีที่ไหนดีก็ที่นี่อีกแล้วลูก ที่ ปราสาทบรรพบุรุษทำไว้ให้เราแล้ว เราสมควรที่จะดูแล รักษาเขาไว้ นะ นี่นะ ดีปู่ไม่มีเวลาที่จะมาพรุ่งนี้ นะความจริงก็จะอยู่ถึงพรุ่งนี้ดูพี่น้องชาวเขมร มาสักการะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสถานที่นี้ นะ ขอพี่น้อง เมื่อเอาเบี้ยแก้หลวงปู่ไปแล้ว ของแท้ รักษา เราได้จริงๆลูก นะ เพราะไม่เราไม่ได้หลอกลวงใคร นะเราก็จะเห็นดูเคาะดูผ่าดูว่า เป็นประหลอดไหม นะ นี่แหละลูก นะ เงินน่ะ มันมีค่า กว่าชีวิตของเราไหม นะ เงินทุกบาททุกสตางค์มีค่า สำหรับเบี้ยแก้ไหมเบี้ยแก้เนี่ยมันแก้ได้ แก้ก่อนที่จะถึงมือแพทย์ เช่นน้ำร้อนลวก ไฟไหม้ งูกัด นะงูกัดแมลงพิษกัดต่อยเนี่ยที่มีพิษเนี่ย นะทำเลขศูนย์ก่อนที่มันกัดตรงที่เขากัดจะทำเลขศูนย์ดักก่อน ดักก่อนแล้วใช้หนาม ใช้เข็ม ใช้ไม้จิ้มฟัน สะกิดให้เลือดออกนิดนึง บีบมะนาว ลงที่แผลนั่นแหละลูก แล้วก็วนครับ วนไปไปจากจากใหญ่ไปหาเล็ก พิษมันก็จะออกมาตามเลือด สามวินาทีโยมก็จะหายปวด นะกรณี ที่โดนน้ำร้อนลวก เราดักไว้เลยมันลวกถึงไหนดักไว้ตรงนั้น วนให้รอบ ที่มันลวก พอลวกปุ๊บไอ้ไหนมันพองให้มันพอง นะวนเข้าไปวนเข้าไปวนเข้าไปไอ้ที่มันพองขึ้นน่ะนะพอพอโดนเบี้ยแก้หลวงปู่ไปแล้วมันจะแตกกระจายหมดเลยลูก นะแล้วค่อยไปหาหมอ นะไปพบแพทย์ นะ เส้นงูกัดเหมือนกันแมลงพิษกัดต่อยเหมือนกัน ถ้าตะขาบต่อย แมงป่องต่อย นะ อีกข้ามวันนั้นมันถึงจะหายลูกต่อย บ่ายโมง ก็ไปหายบ่ายโมงพรุ่งนี้ นะ งูเหมือนกัน สัตว์ที่มีพิษเหมือนกันช่วยผสมน้ำมะนาวด้วย นะ นี่แหละลูก ปู่ถึงมาเรียก ประหลอดที่นี่ มันเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ กำเนิดเจอสถานที่ที่ตรงนี้ นะครับ ครูบาอาจารย์ทุกรูปทุกองค์ที่มาเรียนที่นี่ครับ ว่าเขามาบวงสรวงอยู่ที่นี่ นะครับก็สำเร็จไป หลายรูปหลายนาม นะครับ น้อยคนที่จะมาอยู่ที่นี่ น้อยคนที่จะ มาถึงจุดนี้ นะ เป็นพันพันปีลูก อ่ะ อ่ะร่วมกันถวายเลยลูก ครับ